อย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับ ตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ปิดตัวลงไปแล้วนะครับ ในตลาดครั้งนี้และเรานะครับจะมาสรุปกันว่าก่อนการปิดตัวของตลาดครั้งนี้นะครับดิวไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะครับเฮนเดอร์สันชื่นมื่นต่อสัญญาหงส์อยู่ถึงปี สองพันยี่สิบห้า จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลจะทำให้เขานะครับอยู่ค้าแข้งในรังของแอนฟิลด์ไปถึงปี สองพันยี่สิบห้า กัปตันทีมหงแดงคนนี้นะครับจะลดน้ำหมึกเซ็นสัญญาอยู่กับทีมต่อไปนะครับและให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากๆที่ได้สานต่อเส้นทางการผจญภัยของผมที่นี่ต่อไปมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากที่เราจัดการเรื่องนี้กันเรียบร้อยต่อไปนี้ก็จะมีสมาธิกับการมองไปในอนาคตข้างหน้าแน่นอนว่าผมอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างไปจากเดิมจากตอนที่ผมก้าวมาที่นี่ครั้งแรกทั้งในฐานะนักเตะและบุคคลคนหนึ่งผมได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากจากช่วงเวลาของผมที่นี่มีหลายคนที่ผมต้องขอขอบคุณสำหรับสิ่งนี้ผมรักทุกๆนาทีแม้จะมองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ยากลำบากผมยังคงสนุกกับการได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ยิ่งผมอยู่ได้นานเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีกับตัวผมเองมากขึ้นจริงๆนะผมอยากจะค้าแข้งที่นี่ไปให้นานที่สุดผมพูดแบบนี้มาเสมอเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นวาระครบสิบปีที่เฮนโดย้ายมาจากซันเดอร์แลนด์มาอยู่กับลิเวอร์พูลโดยเขาลงสนามให้ต้นสังกัดไปแล้วทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสี่ นัดยิงได้ สามสิบ ประตูและคว้าแชมป์ไป ห้า รายการคือลีกคัพแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพแชมป์สโมสรโลกและพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เจอหลาดไม่เคยได้แหละอ่ะเราไปที่คนต่อไปกันเลยนะครับราชันยื่นซื้อเอ็มบัปเป้รอบสุดท้าย สองร้อย ล้านแต่ปารีสเมินไม่ตอบรายงานระบุว่านะครับแล้วมาดริดยื่นขอซื้อข้อเสนอใหม่ไป สองร้อย ล้านยูโรในวันที่ตลาดกำลังจะปิดนะครับเพื่อขอซื้อเคเลียนเอ็มบัปเป้แต่ปารีสแซงต์แชร์แมงทำเหมือนไม่ตอบสนองกับข้อเสนอดังกล่าวนะครับหนึ่งในดาวยิงชั้นนำของโลกเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเพียงเท่านั้นกับเปเช่แต่เขาตกเป็นข่าวย้ายทีมนะครับแบบหนาหูกับเรอัลมาดริดมากๆในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนะครับมาดริดยื่นข้อเสนอเข้าไปรอบแรกนะครับหนึ่งร้อยหกสิบล้านยูโรแล้วโดนปฏิเสธทันทีก่อนจะลองยื่นข้อเสนอใหม่ไปอีกรอบหนึ่งเป็นเงินจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านยูโรบวกโบนัสอีกสิบล้านยูโร แต่ก็โดนปัดตกเช่นเคย เชื่อกันว่านะครับเปเช่จะยอมรับฟังข้อเสนอที่ สองร้อย ล้านยูโรเพียงเท่านั้นนะครับ และรายงานล่าสุดก็ระบุเช้าวันปิดตลาดนะครับ ทางฝั่งราชันชุดขาวยื่นไปแล้ว สองร้อย ล้านยูโร แต่อย่างไรก็ตามนะครับเปเช่ไม่ได้ให้คำตอบอะไรกลับไปทางราชาชุดขาวเลย ไม่มีการตอบสนองข้อตกลง หรือปฏิเสธอะไรทั้งนั้นจึงเป็นเหมือนการแสดงตัวว่าไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีม นั่นหมายความว่าเรอัลมาดริดนะครับจะหันไปโฟกัสกับการคว้าเคเลียนเอ็มบัปเป้ในรูปแบบไร้ค่าตัว เมื่อสัญญาของเขาสิ้นสุดลงในซัมเมอร์หน้าแทน ซึ่งจะมีการพูดคุยกับนักเตะนะครับอย่างอิสระตั้งแต่ภายในเดือนมกราคมเป็นต้นไป เรามารอดูกันนะครับว่าดิวนี้จะเป็นมหากาพย์หรือเปล่า รายต่อไปนะครับเป็นดิวของมอยซี่คีน มอยคีนนะครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติอิตาลีย้ายจากเอฟเวอร์ตันนะครับกลับมาค้าแข้งให้กับยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว สอง ปี คีนนะครับในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี เคยค้าแข้งให้กับไอ้ม้าลายมาแล้วนะครับระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า ก็จะย้ายไปเล่นที่ประเทศอังกฤษในถิ่นกูดิสันพาร์ค อย่างไรก็ตามนะครับเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินก่อนจะถูกปล่อยให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงยืมตัวไปใช้งานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้ยูเว่จะจ่ายเงินค่ายืมปีแรกนะครับให้กับเอฟเวอร์ตัน สาม ล้านยูโรส่วนปีที่สองนะครับจะจ่ายอีก สี่ ล้านยูโรนอกจากนี้นะครับพวกเขาก็ยังมีออปชั่นนะครับที่ต้องซื้อขาดนักเตะเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม โดยตกลงกันไว้ที่ ยี่สิบแปด ล้านยูโรสามารถแบ่งจ่ายได้ สาม ปี สุดท้ายนะครับเป็นเงินโบนัสอีก สาม ล้านยูโรขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะนะครับโดยรวมแล้วหากจ่ายทุกอย่างครบตามเงื่อนไขเอฟเวอร์ตันจะได้รับเงินทั้งหมดนะครับ สามสิบแปด ล้านยูโรโอ้โหมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับมอยซี่คีนเดียวต่อไปนะครับเป็นของเบียรินได้ซบเลอัลเบติสจนจบซีซั่นนี้นะครับอาร์เซนอลยืนยันการปล่อยตัวเฮกตอร์เบเยรินนะครับแบ็คขวาของทีมให้กับเรอัลเบติสด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้นะครับเบเยรินในวัย ยี่สิบหก ปีรับใช้ทัพปืนใหญ่มาอย่างยาวนานนะครับแต่ย้ายจากบาร์เซโลนามาร่วมทีมในเป สองพันสิบเอ็ด นะครับก่อนที่ช่วงหลังเจ้าตัวจะเริ่มได้รับโอกาสน้อยลงในการลงสนามแสดงความต้องการจะย้ายออกจากทีมนะครับตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าทีมอย่างอินเตอร์มิลานและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่มีความสนใจในตัวนักเตะคนนี้แต่กลับไม่มีข้อเสนอใดๆเลยนะครับเข้ามาจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายล่าสุดทางสโมสรนะครับก็ได้ยืนยันการปล่อยตัวนักเตะให้กับเรอัลเบติสในลาลิกาสเปนใช้งานในรูปแบบยืมตัวจนจบซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยโดยไม่มีการระบุเงื่อนไขซื้อขาดใดๆเพิ่มเติมบิยาลินนะครับลงสนามให้กับอาร์เซนอลไปแล้วถึง สองร้อยสามสิบเก้า นัดในทุกรายการนะครับตลอด สิบ ปีที่อยู่กับสโมสรมาและยังเหลือสัญญากับทีมอีก สอง ปีนะจ๊ะข่าวหลังจากนี้นะครับก็จะอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายแล้วนะครับข่าวนี้นะครับยังอยู่กับอาร์เซนอลนะครับที่มีนักเตะใหม่ก่อนปิดตลาดนะครับเข้ามาโดยการเข้ามาของทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับกองหลังจากบูโลญญาเข้าสู่ทีมนะครับด้วยค่าตัว สิบแปดจุดเจ็ด ล้านยูโรพร้อมโบนัสอาร์เซนอลนะครับมาเดินหน้าคว้าโทมิยาสุเอาในวันปิดตลาดซื้อขายนะครับให้หลังจากพยายามตามหาแบ็คขวาเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งรายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยเฮกตอร์เบียรินนะครับเล็งจะย้ายออกจากทีมโดยตลอดตอนนี้นะครับเบียรินก็โยกไปอยู่กับเรอัลเบติสในแบบยืมตัวเรียบร้อยนะครับทำให้อาร์เซนอลเดินหน้าคว้าแข้งทีมชาติญี่ปุ่นเข้าสู่ทีมได้กองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวานะครับเข้ากับสเปคที่ปืนใหญ่นะครับต้องการและตกลงดึงตัวมานะครับและมีโบนัสพ่วงให้ด้วยโทมิยาสุนะครับถือเป็นกองหลังใหม่รายที่สามของอาร์เซนอลสำหรับซัมเมอร์นี้นะครับและก่อนหน้านี้นะครับไอ้ปืนใหญ่ก็ไปคว้านูโน่ตาวาเลสกับเบนไวท์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของทีมได้กล่าวไว้ว่าทาเคฮิโร่เป็นกองหลังที่แข็งแกร่งที่ได้ประสบการณ์ดีๆจากในเซเรียอาและในระดับทีมชาตินะครับเขาเป็นกองหลังสารพัดตำแหน่งที่มีดีในเรื่องของเกมรับเทคนิคที่สูงและมีความสุขุมนะครับเวลาในการครอบครองบอลเขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญสำหรับทีมเราเราตั้งตารอที่จะทำให้ทาเคฮิโร่เดินทางมาพบกับทีมเมื่อเสร็จสิ้นจากการรับใช้ทีมชาตินะครับกูละหนักใจกับเสียงมึงอาเตต้าเดี๋ยวต่อไปนะครับแฟนบอลก็อย่าเพิ่งทะเลาะกันเพราะเป็นคู่อริที่ค้าขายกันเองนะครับอย่าง ลีดยูไนเต็ดนะครับยื่นข้อเสนอคว้าเดนิเอลเจมส์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์พ่วงบวก add-on อันนะหลังจากที่เล็งมานานนะครับในที่สุดก็สมดังใจสักทีนะครับเมื่อลีดยูไนเต็ด confirm คว้าตัวเดนิเอลเจมส์ปีกล่างเล็กจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีกทีมชาติเวลส์นะครับเป็นนักเตะที่ลีดยูไนเต็ดนะครับชื่นชอบมานานและเคยเกือบได้ตัวมาร่วมทีมหนหนึ่งแล้วนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นนะครับเจมเดินทางมาถ่ายรูปชูเสื้อกับยุงทองแล้วด้วยซ้ำแต่จนแล้วจนรอดนะครับการเจรจาก็ต้องล้มลงไปแต่หลังจากการมาของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในซัมเมอร์นี้ส่งผลให้โอกาสการลงสนามของเขาจะต้องลดน้อยลงไปด้วยนะครับนั่นจึงเป็นโอกาสให้ลีดยูไนเต็ดเข้าไปเจรจาและตกลงค่าตัวทำให้นักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ย้ายมาร่วมแข่งในถิ่นเอลเลโลสสักทีไม่มีล่มเหมือนคราวก่อนนะฮะดีลต่อไปนี้นะครับก็หักปากกาเซียนไปเช่นกันนะครับในดีลของเอดูอาร์โดคามาเวงกานะครับกองกลางดาวรุ่งของแรนเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดด้วย สามสิบเอ็ด ล้านยูโรบวก add-on เป็นที่เรียบร้อยนะครับดาวเตะวัย สิบแปด ปีเคยตกเป็นข่าวกับเรอัลมาดริดมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านั้นจนกระทั่งวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยความที่สัญญาของเขานะครับเหลือเพียงแค่ปีเดียวทำให้แรนนะครับยอมที่จะขายเขาออกมาจากทีมในซัมเมอร์นี้ดีกว่าจะปล่อยให้เขาย้ายแบบฟรีๆในปีหน้ามาดริดนะครับตัดสินใจที่จะยื่นข้อเสนอเป็นเงิน สามสิบเอ็ด ล้านยูโรบวก add-on นิดๆหน่อยๆนะครับก่อนจะหลดปากกาเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นู่นเลยคามาเวนกานะครับเป็นเด็กปั้นจากทีมเยาวชนของแลนเองและประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุเพียง สิบหก ปีเพียงเท่านั้นทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นให้ทีมด้วยที่ผมบอกว่าดีลนี้นะครับหักปากกาเซียนเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตกเป็นข่าวอยู่หลายเดือนทีเดียวกับนักเตะคนนี้แต่สุดท้ายนะครับเขาเลือกที่จะไปเรอัลมาดริดทันเวลาสิงห์บลูมีเฮคว้าตัวซาอูลยีเกตพร้อมออปชั่นซื้อขาด สี่สิบ ล้านยูโรข่าวนี้นะครับก็หักปากกาเซียนเช่นกันนะครับหลังเชลซีคว้าตัวซาอูลยีเกตนะครับเพราะนักเตะคนนี้นะครับตกเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่สุดท้ายแล้วนะครับเป็นเชลซีที่ได้มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปีคนนี้นะครับไปร่วมทัพกันนั้นนะครับวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายทีมดังแห่งลอนดอนนะครับพยายามเจรจากับแอตเลติโกมาดริดอีกรอบหนึ่งจนสามารถตกลงกันได้นะครับแม้ต้องลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายก็ตามแต่นะครับรายงานระบุว่าซาอุลจะย้ายมาร่วมเชลซีนะครับในรูปแบบยืมตัวราคา ห้า ล้านยูโรและพร้อมกับออปชั่นนะครับในการซื้อขาดอีก สี่สิบ ล้านยูโรและซาอุลยีเกตนะครับให้สัมภาษณ์กับการย้ายทีมครั้งนี้เอาไว้ว่า ผมตื่นเต้นมากที่จะได้เริ่มต้นความท้าทายใหม่กับเชลซี แฟนๆครับ ผมกลายเป็นหนึ่งในพวกของคุณแล้ว และอดใจรอที่จะให้ใส่ชุดแข่ง และผมจะเริ่มต้นซ้อมเร็วๆนี้ และจะเจอกับพวกคุณ ผมทนไม่ไหวแล้ว อยากเจอกับพวกคุณเร็วๆนี้ ตลอดเส้นทางการค้าแข่งของซาอุลนะครับ นั้นเขาผ่านการเล่นให้กับสโมสรในมาดริดมาตลอดนะครับ โดยเคยอยู่กับทีมเยาวชนของเรอัลมาดริดก่อนย้ายมาเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดรวมถึงเคยยืมตัวไปอยู่กับราโยบาเยกาโนอีกหนึ่งทีมนะครับของเมืองหลวงแดนกระทิงเขาผ่านการลงสนามนะครับไปแล้ว สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เกม และยิงได้ ห้าสิบสาม ประตูให้กับแอตเลติโกมาดริดรวมถึงคว้าแชมป์ยูโรปาลีกโคปาเดเลสเปนิชซุปเปอร์คัพยูฟ่าซุปเปอร์คัพและล่าสุดนะครับเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนในฤดูกาลที่ผ่านมาผลงานดีชัยยามิชัยเลยครับตัวนี้ดีลต่อไปนะครับถือว่าเป็นบิ๊กดีลเลยก็ว่าได้นะครับของตาหมีในการยืมตัวองตวนกรีซมันน์กับรังก่อนซื้อขาด สี่สิบ ล้านยูโรมีการยืนยันแล้วนะครับว่าแอตเลติโกมาดริดได้เซ็นสัญญาคว้าตัวองตวนกรีซมันน์จากบาร์เซโลนากลับสู่ทีมด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดนะครับศูนย์หน้าวัย สามสิบ คนนี้นะครับอำลาถิ่นหมีนะครับไปซบเจ้าบุญทุ่มนะครับเมื่อปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรแต่เจ้าตัวนะครับกลับโชว์ฟอร์มไม่ได้สมราคานักและมีปัญหาดราม่านอกสนามหลายอย่างจนตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องนะครับจากรายงานของสื่อนะครับหลายแห่งเผยว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นในรูปแบบการยืมตัวจนจบซีซั่นนะครับพร้อมมีออปชั่นบังคับซื้อขาดที่ สี่สิบ ล้านยูโรและทางแอตเลติโกมาดริดนะครับจะรับผิดชอบในการจ่ายค่าเหนื่อยของนักเตะทั้งหมดนะครับนอกจากนั้นยังมีรายงานว่าดีลดังกล่าวเกือบจะยุติลงกลางคันนะครับหลังระบบการลงทะเบียนออนไลน์ของลาลิก้าสเปนมีปัญหานะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับที่สุดทางลาลิก้าสเปนนะครับก็ออกมายืนยันแล้วว่าทั้งสองฝ่ายสามารถส่งเอกสารภายในวันเวลาที่กำหนดได้สำเร็จเราเดินทางมาถึงข่าวสุดท้ายนะครับเป็นของ ซี อาร์ เซเว่น คริสเตียโนโรนัลโด is coming home นี่นะครับจะเป็นข่าวที่ทำให้แฟนบอลชื่นใจมากที่สุดโดยเฉพาะแฟนบอลของผีแดงนะครับคริสเตียโนโรนัลโดเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเป็นทางการแล้วโดยระยะเวลานะครับสองปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับพร้อมปากหวานบอกสโมสรอยู่ในใจของเขาเสมอมาด้วยสัญญาที่เขาจะจ่ายให้ยูเวนตุสนะครับค่าตัวราวสิบห้าล้านยูโรแบ่งจ่ายได้ห้าปีและ add-on อีกแปดล้านยูโรเพื่อที่จะสอยดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสนะครับ comeback สู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนอกจากนั้นนะครับโรนัลโดจะได้ค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ ห้าแสน หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ยูโร ส่งผลให้รับมากกว่าคนในสโมสรนะครับ อย่างดาบิดเดเกอาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนที่ได้สัปดาห์ละ สี่แสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยูโรทันที และเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แข้งวัย สามสิบหก ปีคนนี้นะครับ เป็นเจ้าของบัลลงดอร์ห้าสมัยคนนี้ เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายต่อไปเป็นที่เรียบร้อยต่อจากเจดอนซานโชและลาฟาเอลวารานนะครับ โดยเกียรติประวัตินะครับ ไม่ต้องพูดถึงกันเลยทีเดียวผู้ชายคนนี้คว้ามาหมดแล้วนะครับ ในชีวิตเหลือแต่ตอนนี้นะครับ กลับมาทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของรวมดิวก่อนปิดตลาดนะครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้หากมีข้อมูลตกหล่นไปทางเราต้องขออภัยมาณที่ด้วยด้วย หากมีดิวไหนที่ขาดหายไปสามารถคอมเมนต์ด้านใต้นี้ได้เลยนะครับ และหากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของท่านได้ดูด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนกับเพจ Full Time Thailand สวัสดีครับ